สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับบางยูทุกท่านกันด้วยนะก็วันนี้นะผมก็จะมา1-1กับ FC สาวนะครับ โอ้โห EP แรกเลยฮะ EP นี้ตื่นเต้นสุดๆเลยนะนี่ก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับ โอ้โห ได้หนึ่งกับ FC สาวทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปโปรไฟล์ดูนะนี่นะครับ คือเขานะครับ คือน้องคนเนี้ยมาคือหนูคนเนี้ยอ่ะนะครับ ดีกว่านะมา1-1กับผมนะครับ เพื่อที่จะแบบ แก้แค้นให้พี่ชายนะคือพี่ชายเขาอ่ะมาแพ้ผมไว้นะเมื่อ EP ที่ 7 นะใครยังไม่ไปดูสามารถไปดูได้นะครับ ในช่องนะ EP ที่ 7 นะอันนี้ EP ที่ 9 นะครับ ก็พี่ชายเขาบอกว่าให้น้องสาวมาแก้ตัวได้ไหมผมก็บอกเอาก็ได้อยู่ แต่ก็ต้องรอคิวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พี่เกบอกว่าอ่ะโอเคนั้นได้ แต่ พี่ชายเขามีเตือนด้วยนะ บอกว่า ตึงกว่าผมแค่นั้นแหละ ตึงกว่าผมโอ้ยผมนี่ อยากลองเลยครับอ่ะนะครับตอนนี้เกือบจะถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ฝากกันหน่อยนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ โอเค เราไปที่หน้าจับคู่เลยครับ เอาละชมตอนนี้เราก็อยู่ในห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูทีมน้องก็หน่อย โอ้โห ทีมกองหลังอิตาลีด้วย โอ้โห ทีมโหดนะเนี่ย กองหลังใช้เป็นอเลสซานโดเนสตายิงคู่กับบัสโตนี่นะครับ ก็เป็น กองหลังอิตาลีทั้งคู่เลยนะครับ <coughs> ก็ใช้แผน 4-1-2-3 นะ แต่ต้องดูก่อนนะว่าพา ใช้โค้ชสไตล์ไหนนะครับ ก็เหมือนกันนะเจนครบนะ ผมก็เจนครบนะ เน้นส่วนกลับไวๆมันๆกันนะครับสำหรับตานี้นะครับ เอาละครับเกมเริ่มครับฝั่งผมเป็นคู่เกียร์ลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาแล้วตอนนี้ขอทีเด็ดลูกเกียร์โอ้ทำลายทีเด็ดลูกเกียร์ผมได้ด้วยแล้วมาแล้วครับซาดามินและ นี่ฟันได้อ๋อฟันได้เฮียฟันได้พันโอซิเมนเยอะเลยและโอซิเมนจะมายังไงพยายามสตันนิ่งสวยหมอชีไปบีบก่อนเชียฟันได้ครับเกือบจงให้สาวซะแล้วครับ <laughs> โอ้ยอยากคอนเทนต์ดีเฮียดีๆ เอาละจากนี้เขาทุบสั้นๆนะที่คาเซมิโลจะมาที่คิวบิบอยยิงหรือเปล่าครับไม่ยิงครับจากนี้เอาเลยโอ้โหทะลุช่องนี่ชีวิวอีกแล้วครับช่วยไว้ คาเซมิโลเอาสวนขึ้นไปไปเบลซิวาเข้ากลาง ไม่ได้ว่ะต้องนี่แหละครับช่องนี้สวยโรเฟเดฟคืนและวันทูไปได้หรือไม่ครับ ผ่านเอสตาได้สวนแล้วนี่ได้เปิดเข้าไปมีโรนัลโดโอ้โหลอยมาลูกนี้ครับ แหมโขงยังไม่เข้าโกลครับ <coughs> น่าจะได้ลูกนี้แต่ไม่ได้ครับโรนัลโด บอลมันไปไม่ถึงเขาแล้ว แล้วบอลยาวๆมาจังหวะนี้พักได้หรือไม่ครับโรดี้เปดี้ครับไม่ใช่โรดี้เอาแล้วไม่ได้ด้วยคณะกสีมว้าวครับเมื่อกี้แล้วหมาแล้วจากนี้ซอนดามินจ่ายมาครับที่แอนดรูโรเบอร์สันโรเบอร์สันปาดโยดก็ไม่ได้ติดดินิสเออร์วินครับ เป็นลูกทุ่มของน้องเขานะครับ เอาเลยตัดได้ด้วยครับดีโดวินจ่ายมาบูโน่เฟเดฟเอาแล้วบูโน่เป็นพื้นที่บูโน่จ่ายเข้ากลางไปก่อนแล้วคิวเดอะบอยเดอะบอยหาตัวเชื่อมสวยมาและเข้ากลางอีกทีติสบาสโตนี่ครับแม่กองหลังเขานี่เริ่มทำงานแล้วครับจังหวะนี้ มาแล้วที่เฟเดริโกเชียซ่า จ่ายมาก็มีคาเซมิโร่สวยมันดักไว้อยู่โอ้ยช้าไปครับวิโตซิเบนแล้วมาแล้วคิวเดอะบอยช่องนี้สวยด้วยครับแล้วปั่นโค้งๆหรือเปล่าได้ครับคว้าหนึบเลยตรงนี้ ขี่ยาวๆไปก่อนจังหวะนี้มาสอนพักให้ได้สวยเดอะบอย คืนเข้ากลางมาบูโน่แทงไปให้โรนัลโดยังไม่หลุดโรโดติสปาโตนี่อีกแล้วอ่ะเลยเอ้าแล้วเดอะบอยได้อยู่สวยโรโดแทงมาที่ ซอนสวยไป ต้องรออ่ะทุกคนมันไม่มีตัวเติมอ่ะ โอเคเข้ากลางมาก่อนมาที่บูโน่คืนโอ้โหติดหน้าคาเซมิโร่ครับเอาละครับเป็นเกมสกัดของเขามาแล้วครับตอนนี้ที่ ซอน ขอกระแทกหน่อยได้ไหมขอตุ้มดิโอ้โหเสียตุ้มด้วยครับไปโดนผมตอนไหนเนี่ย โอเคตุ้มสั้นๆมาที่แอนดรูว์เบอร์สันโยดมาโอ้โหแม่นซะด้วยดีนะออกไปก่อนเชี่ย ผมมาครับเออร์วินบีบเข้าด้านในแล้ว ได้เป็นลูกทุ่มครับเรา จะมาที่บูโน่เฟเดฟ บูโน่ขอปาดโยดไปเลยที่ซอนเดอร์มินพักได้ด้วยเดอะบอยอ๋อบอลนั่นแหละเดอะบอยไม่นี่เอาได้อยู่แค่เคยมาสวยชีเวลเบิ้ลดิมีซอนอยู่แต่ไม่ดีกว่าขอไปเปิดครับจังหวะนี้ขอเปิดเข้าไปก็ติดดิสเจไม่ถึงแล้วครับแหมคาเซมิโร่ ได้อยู่โรโดไม่น่าล้ำ แม่ฝืนยิงไปหน่อยครับลูกนี้ <coughs> แม่งไม่เข้ากรอบแล้วครับทีมเรา รู้สึกว่าจะได้เป็นลูกเตะมุมนะโอเคสวย ปาดไป เปิดเข้าไปบูโน่ให้ นะดิสเออร์วินขออีกสักทีไม่ได้ว่ะต้องตั้งกันใหม่ โอ้ตั้งแบบนี้ก็เสียดีครับจังหวะนี้ไปเกมสวนกลับของเขาฟิลิโกเชียซ่ามาแล้วโอ้โหวิเตอร์ซิเบนมาที่ซอน นักเกษมดักอยู่ไปเบิ้ลขึ้นไปเบโดซิวาขอวันถูได้ไหมเอาแล้วครับเบโดซิวาเบนาโดซิวาคืนกลับมามีดินิสเออร์วินเปิดเข้าไปไม่ถึงโรนัลโดครับโอ้โหและโดนดินิสเออร์วินออกด้วย โอ้ถ้าเอาเบนาโดเปิดเลยว่ะทุกคนเมื่อกี้ โอ้ไม่น่าคืนได้เลยว่ะ โอ้เล่นสั้นครับจากนี้ที่บัสโตนี่ครับ บัสโตนี่มาที่ จ่ายออกมา ที่ริสเจมเบิร์น ยังไงโอ้บนช่องนี้สวยด้วยครับวิโตซิเบนจ่ายมาที่ซอนเนมินซอนจังหวะนี้ตัวคนเดียวสวยดักอยู่เลยโอเคเป็นเกมสกัดปองเราจังหวะนี้มาที่โรโดเบิร์นและแทงเอาแล้วครับซอนเฮอร์มินจ่ายมาจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเจอนิสตาปั๊มแล้วครับ โอ้โรนัลโดครับอุตส่าห์ได้หลุดครับแต่นิสตาปั๊มดอกนี้ครับ เชี่ย โอเคได้อยู่สวยแทงไปเบโดคืนมาโอ้โหนิสตาทำลายจังหวะอีกแล้วเลโรโดมีช่องไม่ได้เลดบูโน่พักได้อยู่คือเดบอยแทงมาที่ซอนเฮนมินโอ้โหเลโรนัลโดโอ้ตีได้เจ็บซ้ำอีกทีโอไม่ได้โอ้ล้ำหน้าไปก่อนนะครับ โอ้นิสตากับบัสโตนี่ทำไมกองหลังเขามันลงตัวจังอะทุกคน เชี่ยเจาะไม่เข้าอ่ะทั้งนิสตาทั้งบัสโตนี่เลยว่ะ โอ้ช่วยกันดีจริงนะกองหลังเขาอ่ะคือโอกาสเราเยอะมากนะเราบุกแบบเยอะจริงๆอ่ะตอนนี้โอกาสเราเยอะนะแต่นั่นแหละครับยังเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ครับยังติดเนสต้ากับบัสโตนี่อยู่ครับกูกองหลังอิตาลีครับ และแตงมาสวยโอ้ทีริสเจม โอ้เป็นเกมสกัดของเขาด้วยตอนนี้มาแล้วฟิลิโกเซียซ่า โอ้โหตัดช่องนี้ครับวิกเตอร์โอซีเพนโอ้โหก็เจอตัดฟ้าไปก่อนโดยฟันเลยครับเที่ยวโอซีเพนว่ะยึดตำแหน่งดีว่ะทุกคน เป็นลูกฟรีคิกครับจะยิงเลยหรือเปล่าครับ สำหรับ FC ผู้หญิงท่านนี้ครับ FC สาวแล้วกันนะ ปั่นเลยหรือเปล่าครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> เอาปั่นโดยตรงครับจากนี้เควินเดอะบอยก็ข้ามขานไปก่อนสำหรับเควินเดอะบอยครับยังไม่ได้รู้อะไรจากนี้ โอเคครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูนะ เปิดจะยาวไปเลยจังหวะนี้ มาที่โรโดพักได้หรือไม่ครับคาซิมิโร่สวยแล้วอันนี้ไปมีว่างอยู่ไปเบิร์น one two เอาละครับชีเวลเติมไปชีเวลเติมไปสวยและขอ stunning ได้หรือไม่จังหวะนี้โรนัลโดโอ้โหเลยไปหมดเลย โอ้แล้วบอลเข้าทางเขาด้วยจังหวะนี้อ้าวฝืนโอเคมาบูโน่ไป เบนาโดซิวาเบนาโดขอรอนิดนึงดิสเออร์วินเติมมาแล้วนะครับดินนิดเออร์วินเปิดผิดตัวด้วยบูโน่เฟร์นันเดสจังหวะนี้ขอเปิดเข้าไปด้านในอีกทีถึงโรนัลโดหรือไม่โอ้โหติดเจม โอ้กองหลังเขาช่วยกันดีจริงมาดูโอกาสหน่อยนะ มีโอกาสยิง5 ครั้งทุกคน5 ครั้งอ่ะคิดดูเยอะนะเข้ากรอบก็3ด้วยนะโอ้โห เปลี่ยนตัวหน่อยโรดิโก้ครับจากนี้ต้องลงครับต้องลงไงโรดิโก้ต้องลงครับ โอเคเปลี่ยนสามประสานหน้าหน่อยครับแต่โรโดก็ยังยึดตัวจริงเช่นเดิมแหละครับ เพราะว่าลูกรักอ่ะนะครับลูกรักทำอะไรก็ไม่ผิดนะครับผลิตสกอร์ไม่ได้ก็ไม่ผิดครับเพราะว่า ลูกรักใช่ <laughs> โอเคครับชมเกมในครึ่งหลังกันต่อแล้วครับจากนี้ โอเค เขาส่งเอริงฮาเลนลงมาด้วยนะสำหรับ น้องคนนี้นะครับ แต่อ้าวทศาจัดได้ตอนนี้ไปแล้วเตรูทศายังไงทศาขอเปิดโอ้โหไม่ได้แล้วเอ้าเดอะบอยยังได้อยู่ตั้งที่โรโดโอ้โหติดเนสต้าเชี่ยเนสต้าทำไมมันหนาจังวะติด2จังหวะติดเลยเอาละครับไปเกมสกัดของเขาฟิลิโกเชียซ่าแต่เล่นแบบนี้ผมก็ดักออกไปทศาโอเคดึงอยู่มาชีเวลจังหวะนี้ต้องเปิดเข้าทศาโอ้โหติดเควินเดอะบอยง่ายไปลูกนี้ อ้าวแล้วบอลถึงเคียซ่าด้วยจังหวะนี้ แล้วเปิดยาวๆมาเลยเหรอก็มีคาเซมิโลเคลียร์ไปก่อนครับเอ้าแล้วเข้าทางด้วยดีอาร์ต เอ้าแล้วโอ้โหตัดได้ตรงนี้อันตรายแล้วครับอันตรายแล้วครับเพราะดีอาร์ตผมดูตำแหน่งมาเมื่อกี้เป็นเกมส่วนกลับของเขาแล้วครับจะยังไงแอนดรูว์เบอร์สันแทงมาที่ซอนจ่ายมาที่เนมาจูเนียร์เนมาจูเนียร์เปิดเข้ามามีเออร์ลิงฮาแลนด์โห เชียดีอาร์ตครับสกัดทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะนี้ น่าเสียแต่มุมใช่นะเสียแต่มุม เป็นเควินเดอะบอยจะเล่นนะเอ้าเปลี่ยนนะ เป็น เนมาจูเนียร์จะเล่น เปิดจะยาวมาเลยจังหวะนี้มีลูเบดิอาร์เคลียร์ไปก่อนเอาแล้วยังเข้าทางรีสเจม ก็ไม่มีใครแล้วครับเอาแล้วไม่ออกนะเนี่ยสวยโรดิโก้เจ้าความขยันครับโรดิโก้ อ้าวโรดิโก้ไอ้เฮียจ่ายเฮียจังวะชีเวลตัดได้อยู่ จะไปโรดิโก้เบิร์นเดอะบอยมาชีเวลต้องแทงยาวๆไม่มีตัวฝากและฝากมาที่บูโน่ไฟนาเดฟมาแล้วครับบูโน่อย่าเนต้าตามทันบูโน่โอ้โหเจอบัสโตนี่ครับแม่มันซ้อนกันดีจริงๆครับทั้งบัสโตนี่เนสต้านะ
The attendance for this match was 71,898.
โอ้โหคู่หลังอิตาลีคู่นี้แม่งเจาะยากจริงว่ะชีเวลดักอยู่เลยสวยไปต้องหาสกอร์แล้วครับนาที60แล้วไม่มีสกอร์เลยว่ะมาแล้วตอนนี้ที่คิมเดอะบอยเปิดออกมาโรดิโก้สวยเล็บมีสวยบูโน่เฟเดฟแทงไปเลยติดเต้นดูโรเบอร์สันแล้วครับแม่แล้วบัสโตนี่เคลียร์มายังไง ให้ได้สวยบูโน่แทงมาที่โรดิโก้คืนมาที่คริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห บทฮะเชีย แล้วเปิดออกมาเลยครับตอนนี้ริชเจมแทงยาวๆมาตอนนี้ที่เฟโกเซียซ่าโตโหตรงนี้ชีเวลปั๊มอยู่เลยสวยไปสวนขึ้นไปไปเดอะบอยมาที่โตซาก่อนโตซามีบูโน่เฟเดฟ ติดบัตโตนี่อีกแล้วดูดิเชี่ยบัตโตนี่กับเนตต้านี่มันของจริงจริงว่ะ โอ้โหของจริงว่ะ เนี่ยนาจริงครับหนามากครับเอาเลยเดียวแต่ได้สวยไป คืนไป จะจ่ายที่โรดิโก้ก็ไม่ได้ครับ จังหวะนี้เป็นเกมสกัดของเขามาแล้วครับฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะ กองหลังบังคับดีมากครับ น้องคนนี้ฝีมือไม่ธรรมดาเลยเราต้องหยุดเกมแล้วจังหวะนี้ <coughs> เชียร์ไม่ไหวแล้ว <laughs> ต้องส่งเป็น ส่งไอ้ดีเคลงมานะแต่ว่ามัน ไม่น่าเปลี่ยนอ่ะโอเค รายนี้แล้วกันนะครับ ให้โรนลโดเล่นไปก่อนผมว่ารู้สึกว่าโรนลโดน่าจะเล่นได้อยู่นะ เชียร์เครื่องบินบินผ่านเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย เข้าไปในไมค์หรือเปล่าถ้าเข้าไปในไมค์ขอโทษนะโอ้โห บินผ่านเฉยเลยครับ โอเคครับจังหวะนี้ บาสแอนดูโรเบอร์สันจะเล่นอ้าวโรเบโตจากได้สวยไปโรดิโก้คืนมา เบิร์น จะให้โรดิโก้ไม่ได้อ้าวคาเซมิโร่ก็เล่นดีจริงนัดนี้โอ้โหมาซาซาเดอะบอยเอ้าเดอะบอยปล่อยรถดักเฉยเลยครับจังหวะนี้เอ้าชีวิตได้สวยต้องหาสกอร์อย่างโดยรวนแล้วครับจังหวะนี้เข้ากลางไปโอ้โหก็ติดอีก บูโน่โรดิโก้สวยด้านหน้ามีโรแต่ต้องเล่นสั้นๆก่อนมาที่คาเซมิโร่เบิ้ลยาวๆมาติดคาเซมิโร่เหมือนกันเบิ้ลมาเดอะบอยคืนก่อนตอนนี้เยอะเกินโอ้โหคืนกลับไปทำไมครับตอนนี้เดอะบอยเล่นไม่ได้แล้วเดียดักอยู่สวย ยาวๆไปก็ติดคาเซมิโร่แล้วจากนี้ มาก็ติดฟันได้แล้วจากนี้ไปที่บูโน่เฟเดฟไปที่เอลิสเออร์วินมาที่โรดิโกจ่ายไปโรนัลโดคืนกลับมาที่เลนโดโซซาบูโน่เฟเดฟจ่ายไปครับที่โรดิโกก็ไม่ถึงแล้วเป็นเกมสวนกลับของเขาโอเคบูโน่ทำลายจังหวะไว้ เป็นเกมสวนกลับของเขาคาเซมิโร่ยำดอกนี้ครับ ฟาวด้วยครับ เชี่ยเจาะไม่เข้าเลยวันนี้กองหลังเขามาครับกองหลังดีมากนะ ผมว่าน่าจะไปถึงจุดโทษหรือเปล่าครับแต่ไม่รู้ผมอาจจะเสียก่อนก็ได้นะเพราะผมบังคับกองหลังไม่ค่อยเก่งนะเฮียบุกอย่างเดียวครับไม่ต้องสนหลังสนสกอร์อะไรครับบุกยับครับสำหรับคติผมนะ เอาแล้วทีนี้เอาแล้วมาได้ด้วยเมสซี่จังหวะนี้พยายามจะแทงก็เข้า2เข้า3ไปเลยครับจังหวะนี้ มา ที่เทรนโดทอซาจ่ายไป เดอะบอยแทงถึงบูโน่ไม่ถูกไปอ้าวโรดิโก้มาแล้วครับโรดิโก้ไม่ยิงดีกว่าจ่ายไปโอตินเนสตา มุมมันปิดแล้วผมอาจจะยิงแล้วแหละมันเข้าขวาด้วยแต่ไม่ได้แล้วเอาได้อยู่โรดิโก้โอ้โหติดแอนดูดูซันคือกองหลังเขาช่วยกันดีมากนะแผง back four ช่วยกันดีสุดๆเลยครับ โอ้มาแล้วซอนมินสอนจังหวะนี้ยังไงซอนมินสอนจังหวะนี้สตันนิ่งเข้ามาได้ด้วยเฟเดโกเชียซ่าเดี๋ยวนี่เด็กยาวมาเดี๋ยวจังหวะนี้ ขอสักเพดิ
1 minute added time.
ไม่ได้ด้วยจังหวะนี้โอ้โหแล้วหมดแล้วเอายังได้อยู่ขอกรรมการขอโอ้โห ไปตัดสินจุดโทษเลยคือมันดูสเตตหลังเกมนะ ผมมีโอกาสยิง6ครั้งอ่ะเข้ากรอบ4อ่ะคิดดูอ่ะคือมันเยอะนะมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่แบบผมปิกสนามบุกอ่ะ แค่นี้อ่ะโอ้โหกองหลังเขาบังคับดีมากเลยดีเยี่ยมนะมาดูระบุมยิงตรงกลางเลยครับแต่นี้ตรงกลางเขาคิดน้อยที่สุดแล้วนะตรงกลางโอเคนิ่มๆครับ เมสซี่เหรอผมว่าเขาไม่น่าจะยิงตรงกลางนะขอเลือกมาทางนี้แล้วกันเลียวดิวเมสซี่โอ้โหติดเดเคอาสวย สวยเลยโอ้ผมบอกแล้วเขาไม่น่าจะไม่ยิงตรงกลางหรอกนะครับตรงกลางน้อยคนที่จะยิงนะครับก็ต่อไปบูโน่สวย ขอยิงเด็ดเลียดครับเลียดเลียดน่าจะโอเคสวยงามครับ 2-0 ครับนำห่างครับจังหวะนี้ เป็นเนย์มาร์คนที่2ของฝั่งน้องเขานะครับ เนย์มาร์จังหวะนี้ยิงตรงกลางเชี่ยยิงตรงกลางว่ะ คนที่3ของเราครับเป็นเควินเดบูหรือว่าเควินเดบอยตรงกลางอีกสักลูกแล้วกันนะครับเดบอยยัดตรงกลาง 3-1 ครับนำห่างอยู่นะ เป็นเรื่องฮาแลนด์ครับคนที่3ของเขานะครับ ฮาแลนด์ผมว่าน่าจะไม่ยิงตรงกลางนะผมว่าน่าจะยิงมุมนี้สวยผมว่าแล้วน่าจะไม่ยิงตรงกลางผมนึกแล้ว โอเค เดนิสเออร์วินครับยังไง ขอยัดตรงกลางลูกได้หรือไม่ครับเดนิสเออร์วินยัดตรงกลางโอ้โหชนะแล้วครับเฮีย ถึงจุดโทษเลยนะน้องเขาตึงมากนะน้องเขาตึงเลยนะตึงนะผมว่า ผู้หญิงเล่นได้ขนาดนี้อย่างที่ดู นะครับถึงอาจจะโอกาสอาจจะน้อยนะ ผมพลิกสนามอยู่นะพลิกสนามบุกเลยนะแต่กองหลังเขาหนาจริงนะสู้กันแดนกลางแล้วก็ในหลังส่วนใหญ่ดูดิเนสต้านะของเขานะได้ man of the match สำหรับทีมเขาเลยเนสต้าดูดิ นะครับคือเล่นดีมากนะครับ ก็ฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะอันนี้ EP ที่ 9 นะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ